กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชค่ะ เปิดปฏิบัติการจับลิงเกเรลพบุรีเฟส 2 นะคะ ปรับกลยุทธ์ถอดเครื่องแบบใส่ชุดปกติ มุ่งเน้นจับลิงเกเรตามการชี้เป้าของพี่น้องประชาชนค่ะ นายสุทธิพงษ์แกมทับทิมผู้อำนวยการศูนย์อนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 1 สาขาสระบุรี พร้อมด้วยนายเกริกวิทย์ภูมิพยัคฆ์หัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่า เขาสมโภชจังหวัดลพบุรี ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่กรมอุทยานรวม 8 คนค่ะดำเนินการดักจับลิงที่มีพฤติกรรมดุร้ายตามการชี้เป้าของประชาชน โดยมีแผนดำเนินการเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2567 โดยเฝ้าดักจับสัปดาห์ละ 3 วัน ซึ่งการจับในครั้งนี้เจ้าหน้าที่กรมอุทยานได้ปรับกลยุทธ์การจับโดยการถอดเครื่องแบบปฏิบัติงานและใส่ชุดปกติเหมือนชาวบ้านทั่วไป เพื่อไม่ให้ลิงจำเครื่องแบบได้ ซึ่งเจ้าหน้าที่กรมอุทยานระบุว่าการจับลิงรอบนี้นะคะยังไม่ได้มุ่งเน้นจับลิงในเชิงปริมาณ แต่จะจับลิงที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวตามที่ได้รับเบาะแสจากประชาชน เพื่อบรรเทาทุกข์ในเบื้องต้นซึ่งในอนาคตเมื่อสถานอนุบาลลิงโพ9ต้น เสร็จแล้วก็จะนำลิงไปไว้ ทั้งนี้จากกรณีที่เจ้าของร้านสูทขายเสื้อผ้ากลางเมืองลพบุรี โพสต์ข้อความว่าสุดทนพฤติกรรมของเจ้าธนเดชไอ้แหว่งลิงโรคจิตที่ชอบขโมยชุดชั้นใน ชอบกระโดดเกาะรถสาวๆ หากใครก็ได้นะคะที่สามารถจับตัวเจ้าธนเดชไอ้แหว่งยินดีจ่ายให้300 บาททันทีแบบไม่มีข้อแม้ค่ะ